APCO ประกาศความสำเร็จทดสอบสารสกัดธรรมชาติต้านโรคเอดส์ทางรอดใหม่ของผู้ป่วย HIV
สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิราดมยาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่ที่ตึก AIA Capital Center ค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมากันที่งานแถลงข่าวการค้นพบสารต้านโรคเอดส์ที่สกัดจากพืชไทยนะคะ รายละเอียดเนี่ยจะเป็นยังไงไปตามด้านในกันค่ะ
บริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชน หรือ APCO ร่วมกับศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ทดสอบประสิทธิภาพของสารสกัดธรรมชาติต้านโรคเอดส์โดยนำผลวิจัยดังกล่าว มาต่อยอดจนประสบความสำเร็จในการพัฒนานวัตกรรม LIV หรือ Live Happily with HIV ค่ะ
ตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่กับศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นวัตกรรม LIV เนี่ยมีหลักการทำงานยังไงบ้างคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพยังไงบ้างคะ
ครับ เรากำลังใช้อาหารให้เป็นยานะครับ โดยตามหลักของฮิปโปเครติสปราชญ์ชาวกรีกที่พูดไว้เมื่อ 2,500 ปีที่แล้วนะ Let food be thy medicine เพียงแต่ food หรืออาหารที่เราเอามาใช้เนี่ย เราเอามาสกัด แล้วเอาแต่หัวของมันที่สามารถไปปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายออกมาแล้วก็ผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ แล้วให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นเป็นทวีคูณ อย่างกรณีของ HIV นะฮะเขาก็พบว่าเชื้อ HIV เข้าไปในร่างกายแล้วก็จะไปทำลายเม็ดเลือดขาว TH17 นะฮะมากที่สุด เรามีสูตรที่เราทำขึ้นมาแล้ว ให้คนกินแคปซูล 4 แคปซูลต่อวันเวลา 15 แล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวมาดู ก็พบว่ามีการกระตุ้น TH17 มากถึง 500% ในขณะที่เชื้อ HIV มันทำลาย เรากระตุ้นมัน เพราะฉะนั้นมันชัดเจนนะการทำงานมันก็มีอย่างนี้ครับ
นับว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศนะคะ แล้วก็เป็นมิติใหม่ในการดูแลผู้ติดเชื้อ HIV ค่ะ อย่าลืมนะคะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะค่ะ รายการ iSociety นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไป Society กันแบบนี้ตลอดเวลาค่ะสำหรับคราวหน้านะคะ ขวัญจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนก็ห้ามพลาดค่ะ วันนี้ขวัญขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ibitchannel.com และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ facebook.com/isociety3d ค่ะ